เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปรับใช้สังคม ศิลปะวัฒนธรรม ขายได้กินได้ ตีพิมพ์หนังสืออันทรงคุณค่านะครับอาจารย์ของเราจริงๆอาจารย์ลงกับนักศึกษาเลยนะท่านกบดีบอกว่าเราจะทำงานร่วมกับท่านชาแล้วก็
เริ่มต้นก็เชิญช่างอาวุโสมาให้ข้อมูลว่าใน Phetburi เนี่ยมีช่างประมาณเท่าไหร่ ถ้านับช่างเล็กช่างน้อยทั้งหมดเนี่ยนะฮะรวมจากสารด้วยเป็นพันคนครับ
และประการสำคัญคือ
ร้อยช่างฝีมือดีร้อยปีราชภัฏมันหาไม่ได้แล้วในปีหน้า เพราะจะไม่ใช่ร้อยปี
เป็นเมืองประวัติศาสตร์เก่าแก่โบราณ นานมาแล้วมีมนุษยชาติอยู่ที่นี่นานมาแล้วนับพันปี คน Phetburi มีฝีมือสกุลช่างมากมาย สิ่งที่ปรากฏหลักฐานชัดเจนก็คือ งานพระบรมศพ เพราะนั้นประวัติศาสตร์ของ Phetburi มีมากมาย ถามว่าสถาบันการศึกษาควรจัดที่รักษาสืบสานต่อยอด มรดกของคน Phetburi แล้วก็ตอบพ่วงไปว่าเราจะสอนแบบบูรณาการศาสตร์คน Phetburi มีทรัพยากรเยอะมีเครื่องไม้เครื่องมือ และเราก็ทำ เอส ดี จี ของยูเนสโกทางหน่วยงานทั้งสามสี่หน่วยงานที่ความช่วยเหลือทางด้านกรมศิลปากรนะครับ
ที่บ้านเนี่ยก็จะมีคุณยายที่ทอผ้าอยู่แล้ว แต่ทอเป็นผ้าพื้นเป็นแล้วก็เย็บลายต่อเป็นแบบ
อุดมการณ์เดียวกันนะครับป้าหนอมครับก็รู้สึกตรงนั้นจริง แล้วก็สิ่งที่นิกเขาบอกว่าเขาได้เห็นงานช่างใน
พาไปดูที่พิพิธภัณฑ์ก่อน แล้วก็ดูตามในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันการแกะออกมาอะไรเงี้ย คุณนิกเขาไม่เป็นแต่แค่เขาจะรู้มากกว่าเราว่า วิธีเนี้ยมันต้องทำได้
เป็นศิษย์ของครูพีอินฟ้าแสง
ผมดูเขา เชิดหุ่นกระบอกในทีวี ผมก็เอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นหัวหุ่นกระบอก แล้วก็เย็บชุดจากผ้าถุงหญ้าที่มีที่บ้าน ก็ทำให้มันเสร็จในคืนนั้นแล้วก็ต่อไปพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเสด็จมาวัดมหาธาตุเราไม่ได้อยู่ไม่ได้เห็นพระองค์ท่านแต่เรา
จะมีความที่เขาเรียกว่าศิลปะและชอบ artist นะ
ยังไม่เคยเห็น เมืองใดที่จัดงานเช่นวันนี้มาก่อน
สมจิตอัธวันธนะนะครับ นางสาวศิริ นางสาวดวงกมลนายประกอบจันทบูรณ์ครับ
มันก็เลยมันก็เลยทำไม่
รถสวยมากเลยอ่ะ